ครับผมเรียบร้อยฮะนี่ครับได้มาแล้วฮะทุกคน สวัสดีครับลุงเนส FF นะครับผมก็วันนี้นะครับผมคืนนี้นะครับเราอยู่กันที่เกม Free Fire เช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับผมเป็นการกลับมาของชุดพี่ตูนนั่นเองนะครับผมนะเปิดคลิปมาก็บอกกันเลยนะครับผมก็นี่เลยนะเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในร้านค้านะครับก็จะเป็นในส่วนของ ชุดพี่ตูนนะครับผมก็เป็นชุดอะไรนะ The Beginning และก็ชุดThe Endless นะครับผมกลับมาตามเสียงเรียกร้องนะครับผมตั้งแต่วันที่ 4 นะ 4 กันยายนจนไปถึงวันที่ 13 กันยายน 2564 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะอยู่ใน ช่วงระยะเวลา กี่วันวะประมาณ 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 ประมาณ 10 วันไหมประมาณ 10 วันนะครับผมก็ภายในกิจกรรมนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มกล่องเนาะนี่ฮะ โอเคก็ ก่อนที่เดี๋ยววันนี้พี่ได้จะสุ่มให้พวกเราได้ดูด้วยนะครับผมว่ามันจะออกยากไหมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมวันนี้พี่เนทมีเว็บสุ่มเพชรมาแนะนำนะครับผมก็คือเว็บ Banana FF นั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการสมัครแล้วก็การเติมเครดิตนะครับผมพวกเราก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ส่วนการสุ่มนะครับผมพวกเราสามารถเลือกไปที่บุฟเฟ่เพชรฟรีไฟตรงนี้ได้เลยนะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับลองสุ่มดูเลยกันนะครับครั้งแรกเอา ครั้งแรกไม่มาว่ะทุกคนครั้งที่2เลยนะครับต่อกันเลยนะฮะ ปุ๊บ ลองดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมสำหรับ เพชรของพี่ ไม่มาว่ะทุกคน อ่ะครั้งที่3นะครับผมสุดท้ายแล้วลองหมุนดูเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะได้อะไรนะครับเฮ้ย เอ้าเฮ้ยทุกคน 3,698 เพชรว่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะลองสุ่มนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็ไปชมคลิปกันต่อเลยและก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะครับผมก็ Free Fire ตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรม top up ด้วยนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมจะอยู่ในระยะเวลา3วันเท่านั้นนะครับผมตั้งแต่วันที่3จนไปถึงวันที่6กันยายน 2564 นั่นเองนะครับก็จะเป็นการ เติมเพชรนะครับผม99เพชรรับกระเป๋าเนาะนี่ครับ ที่เป็นกิจกรรมอะไรนะ Free Fire X กับ McLaren นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีปืนลูกซองด้วยนะครับนี่ บวกระยะ1แล้วก็แม่นยำ1แล้วก็ลดความ เร็วในการ reload ไปอีก1นั่นเองนะครับผมก็ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็3วันเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากจะได้ก็ไปเติมเพชรตามนี้เลยเนาะ99 รับกระเป๋าแล้วก็399 รับ skin ปืนนั่นเองนะครับผมและกิจกรรมใหม่ยังไม่หมดนะครับผมนี่ฮะเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมก็คือขั้นสูงนั่นเองนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิ์ใหม่ในเดือนกันยายนแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในเดือนกันยายนนะครับผมตลอดทั้งเดือนเลยนะครับผมก็สำหรับ สิทธิ์ขั้นสูงตัวนี้นะครับผมก็จะมีชุดประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวพี่เนทพาไปดูซินี่ชุดผู้หญิงนะครับผมแล้วก็ส่วนในชุดผู้ชายนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเนาะนี่ครับ ไม่มีท่าเต้นนะสิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้ไม่มีท่าเต้นนะครับผมโอเคนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปจัดก็นะฮะอย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมก็สำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคมาครับผมทุกคนครับมาถึงเรื่องของเราดีกว่านะครับผมวันนี้นะครับคืนนี้พี่เนทจะสุ่มให้พวกเราได้ดูว่ามันออกยากหรือว่ามันออกง่ายยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์พี่เนทด้วยนะครับผมส่วนน้องๆคนไหนที่สุ่มแล้วนะครับผมออกยากไหมออกง่ายหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผมเสียเพชรไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอเคมา เอาเลยแล้วกันนะครับผม20กล่องเลยลดไป400นะครับเอ้ยลดไป100เหลือ400อ่ะเปิดเลยแล้วกัน อ่ะ เฮ้ยมันมีโทเค็นแลกด้วยนี่ทุกคน แล้วโทเค็นมันแลกตรงไหนวะเฮ้ยเดี๋ยวนะเอาแล้วมันเข้าไปดูตรงไหนวะเอา กำ นี่นะครับเฮ้ยนี่ไงทุกคน ชุดละ100โทเค็นเองนะครับผมวันนี้พี่เนทเหมาเลยนะ ก็เมื่อกี้พี่เนทมีเพชรอยู่เท่าไหร่วะพี่เนทยังไม่ได้ดูเลยลืมไปแล้วนะครับมีอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ 6,200 ใช่ไหม 6,200 ประมาณนี้นะครับผมอ่ะจัดเลยแล้วกันนะครับผมอีก20กล่องไปนะครับวันนี้พี่เนทจัด2ชุดเลยนะทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่เนทด้วยนะครับ มาครับทุกคนชุดอะไรก็ไม่รู้นะชุดผู้หญิงนะเอ้ยเอ้า อย่าบอก อ๋อ หน้าไอ้นี่เอ้ยเอ้าอะไรอ่ะเฮ้ยเอากางเกงมาแล้วทุกคน เรียบร้อยครับพี่เนทไม่เอานะได้กางเกงมาเอ้าอะไรอ่ะกางเกงอย่าบอกว่ากางเกง โอ้โห เย็ด เสื้อพี่เอาดีไหมวะ หรือว่าไม่เอาดีวะ ได้กางเกงมาแล้วอ่ะคือที่ต้องการคือกางเกงอย่างเดียว <laughs> โอเคสุ่มต่อเลยนะครับผมอย่าลืมไลค์ให้พี่เนทด้วยนะครับผมวันนี้พี่เนทเผาเพชรอีกแล้วเอ้าเสื้อมาครับ เสื้อมาเฉยเฮ้ยทุกคนออกง่ายว่ะ ไม่ได้ออกยากเลยเอ้ามาอีกแล้วกางเกง นั่นไง กางเกงผู้หญิงว่ะ เย็ดเค พี่เนทเสียไป 1,200 เองนะครับผมตอนนี้คือได้เสื้อแล้วก็ได้กางเกงพี่ตูนสีขาวมาแล้วนะครับอ่ะต่อนะครับพี่เนทจัดต่อนะครับไม่รอแล้วนะ จัดต่อ ไม่เอ้าเสื้อซ้ำ โอ้โหนี่ครับ หรือว่าพอแล้วไม่เอาแล้วเนาะ ได้เสื้อของเกงมาก็พอแล้วนี่ใช่ปะล่ะ เราไม่ต้องการอะไรแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมพี่เนตขอแลกชุดนี้เลยแล้วกันนะครับผมส่วนอื่นพี่เนตไม่เอาแล้วเนาะ แลกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับชุดสีดำนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยฮะนี่ครับได้มาแล้วฮะทุกคน นี่2ชุดเรียบร้อยวันนี้ได้มาแล้ว นะครับผมขอบคุณน้องๆด้วยนะใครที่กดไลค์พี่เนตนะครับผมก็ รวมๆแล้วนะครับผมพี่เนตเสียเพชรไปประมาณเท่าไหร่วะ 6,200 1,400 1,800 เอ้ย 1,400 1,600 1,600 เพชรนะครับผมพี่เนตก็ได้มา2ชุดเลยเนาะส่วนอื่นนะครับผมพี่เนตไม่เอาแล้วนะครับผมในส่วนของ ทรงผมในชุดสีขาวนี้พี่เนตไม่เอาแล้วเนาะแล้วก็ รองเท้าไม่เอาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวชุดกันดีกว่านะครับผมทุกคนครับมาทุกคนออกมาแล้ว แต่งตัวเลยแล้วกันนะครับผม นี่ครับเอ้ยได้ชุดผ้าปิดตาด้วยดิลืมไปนะครับไม่ได้แค่ชุดพี่ตูนนะทุกคนได้ ผ้าปิดตานะครับผมนี่ครับ ของผู้หญิงมาด้วยนะไปไหนแล้ววะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับโอเค ใส่แต่งตัวตึงๆเลยนะครับขอแบบกล้ามทองไหมอะไรอย่างนี้ดูสิ นี่ครับ มันจะหล่อเท่เหล่ท่อสักขนาดไหนอะครับผมโอ้โหเฮ้ยทำไมมันโอ้โหกางเกงขาดแบบพี่ตูน
Time to slice and dice.
กางเกงพี่ตูนขาด โอเคนะครับผมทุกคน มาเดี๋ยวเราลอง กางเกงสี นี่ครับ สีดำกันบ้างนี่เป็นยังไงล่ะครับทุกคนครับก็หล่อเท่ครับใส่เต็มชุดดูดิทุกคน ใส่เต็มชุดเลย จัดไป โอเคดีเลยนะครับผมก็สำหรับชุดพี่ตูนนี้นะครับผมทั้ง2ชุดนะ แต่ว่าพี่เนทไม่ได้เอาทรงผมของชุดสีขาวแล้วก็รองเท้าของชุดสีขาวนะครับผมพี่เนทหมดไปทั้งหมดนะครับ 1,600 เพชรนั่นเองนะครับผมได้กางเกงแล้วก็ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่ ได้ในส่วนของตัวผู้หญิงมาด้วยนะครับนี่ผ้าปิดตาผู้หญิงเนาะโอ้โหโคตรตึงนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของ นี่กางเกงนะครับผมได้มาแล้วด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่สุ่มในกิจกรรมนี้แล้วนะครับผมยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่เนทด้วยนะครับผมนะว่ามันเสียมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมสวัสดี ครับ
Time to slice and dice.